สวัสดีครับสาวไอ
สวัสดีค่ะบ่าวโจ้ดีไซน์
ครับสาวไอจากช่องมักหมอลำนิวส์นะครับล่าสุดบ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยได้ไปเห็นคลิปในช่องสาวไอ
อืม
อ่าแล้วช่วงเนี้ยบ่าวโจ้เนี่ยคือ เพิ่งจะ ย้ายถิ่นฐานด้วยเนาะไม่สบายด้วยย้ายกลับกลับมาบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตหรือว่าไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารในวงการหมอลำเท่าไหร่แล้วทีนี้ก็พอจะรู้บ้างแหละแต่นี่เห็นสาวไอนะครับได้ลงคลิปไป อ่าบอกว่าสะเทือนวงการหมอลำลือสนั่น
อืม
ศิลปินทยอยโตนฮ้าน วิจารณ์หนัก อะไรต่อสาวไอ
วิจารณ์หนักก็คือนะคะบอกว่านะคะมันผิดตั้งแต่ตั้งวงแล้ว
หรอคืออะไรยังไงเรื่องนี้น่ะ
เออวิจารณ์แรงบ่าวโจ้คือนะคะเริ่มแรกก่อนเลยเนาะ
อือฮึ
สำหรับเมื่อคืนนี้ค่ะบ่าวโจ้ถือว่านะคะร้อนแรงมากในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่อย่าง
โอ้ my god
แฟนคลับหมอลำ ดอท คอม
อือฮึ
อืมซึ่งนะคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายๆท่านนะคะเข้าไปโพสต์ในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่นะคะหลายโพสต์แบบคือหลายโพสต์รัวๆเลยค่ะ
ครับ โอ้ย โพสต์ว่ายังไงเอ่ย
ซึ่งนะคะหลายๆโพสต์เนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับศิลปินโตนฮ้าน
อืม
บอกว่าทยอยลงหนองใสเป็นไร ถ้าว่าบริหารทรัพยากรมนุษย์ไม่เป็นมันแมนอยู่บ่คนแค่สองสามร้อยเดิมค่าโตนะคะลดลงเดือนละร้อยนะทุกงานทำงานเพื่อเงินทั้งนั้นถ้าว่าการจ้างคนมันแพงคุณคิดผิดตั้งแต่วันแรกที่ทำวง
อืม
คุณต้องทำงบการเงินก่อนรับจ่ายเท่าใดสีผ้าพอพอไปต่อได้
หรอ อืม
ต่อมานะคะบ่าวโจ คือนะคะมันมีคำใบ้และ keyword ต่อ
keyword จากต่อจาก keyword น้องใสใช่ไหม
ใช่ ใช่มี keyword ต่อจากนะคะน้องอ่าน้องใส หนึ่ง โดนลดค่าตัว
อืม
โดนลดค่าตัวนะคะ สอง โดนเด็กนะคะไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่
อืม
สามโดนลดบทบาท
อืม
ตอนนี้นะคะเริ่มทยอยลงกันหลายคนและแววๆมาด้วยนะบ่าวโจว่าตอนนี้สามคน และจะมีอีก
เออเราก็เห็นมามาเหมือนกันเนาะเห็นมาว่าเนี่ยตอนนี้มีสองสามคนแล้วก็เห็นวันเนี้ยมีประกาศลงอีกแล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดมีตลกด้วยนี่ ศิลปินท่านที่เป็นตลกก็จะลงแล้วก็เห็นแต่แต่เห็นทีนี้ทางทางวงอ่ะหรือทางผู้บริหารก็เหมือนเปิดรับสมัครตลกคนใหม่ไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่คือนะคะนี่แหละพอเกิดพอหมอลำกลุ่มใหญ่มีการโพสต์
แต่แต่ อืม
พอโพสต์แล้วมีคำใบ้
อือฮึ
มีคำใบ้นอกจากจะมีคำใบ้แล้วก็มีคอมเมนต์ด้วยนะ
แต่เราคิดว่าแต่เขาคิดแต่เราคิดว่าน่าเป็นห่วงนะแบบเนี้ย
คอมเมนต์นะคะจ้าเปาโจ
น่าเป็นห่วงนะเพราะเราเป็นเราเป็น
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับวงนี้มาตั้งแต่โหยนานมากเรารู้สึกเรารักหมอลำวงนี้มากและปีเนี้ยที่เขากลับมาแบบ กลับมาบูมกลับมาพังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรารู้สึกดีใจมากเลยนะสาวไอเรารู้สึกดีใจมากๆแต่พอทีนี้พอมาเริ่มที่ว่าอ่ะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเออเริ่มให้ซูเปอร์สตาร์ลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะเริ่มมีการให้ซูเปอร์สตาร์ลงเริ่มมีข่าวดราม่าเข้ามาเยอะแยะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราแอบตั้งข้อเป็นห่วงแล้วว่ายังไงล่ะวงในดวงใจเราเนี่ย
ใช่
อืม
อืม ใช่ซึ่งจะบอกว่านะคะทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็แตกออกเป็นสองเสียงนะ
อือหือ
สำหรับหมอลำกลุ่มนะคะของคณะหมอลำวงนี้นั่นก็คือคณะหมอลำเสียงอีสานเนาะ
อือหือ อืม
อืมซึ่งนะคะถ้าได้ไปตามต่อนะสาวไอไปตามต่อในกลุ่มแฟนคลับหมอลำเสียงอีสานแฟนคลับนะคะก็แตกออกเป็นสองเสียงนะบ่าวโจ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจทีมผู้บริหาร
อืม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 
อืมเข้าใจแล้วก็คือเข้าใจสิ่งที่ผู้บริหารจะทำการตัดสินใจของผู้บริหาร
ครับ
และก็พร้อมจะ support คณะหมอลำเสียงอีสานเหมือนเดิม
อืม
และคนที่ถูกให้กำลังใจมากที่สุดนั่นก็คือแม่นกน้อยอุไรพร
ครับผม
เพราะอย่างล่าสุดเนาะบ่าวโจคุณแม่นกน้อยอุไรพรเพิ่งประกาศขายบ้านไป
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ที่ว่าหนึ่งร้อยล้านอ่ะเนาะ
ใช่บ้านเลขที่ห้าห้าซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นบ้านที่ผูกพันเนาะอยู่กับแม่นกน้อยมานานแล้วก็เป็นบ้านที่ใช้ชีวิตกับพ่อหลอด
อืมครับ จริง อืม
คู่ชีวิตของแม่แต่แม่นะคะได้ขายบ้านหลังนี้ไปเพื่อพยุงคณะหมอลำเสียงอีสานให้ได้เดินต่อ
อืมแต่ทีนี้พูดถึงอ่ะ มันจะทำให้เสียขวัญกำลังใจไหมเหมือนที่บอกแหละว่าบ้านตองห้าเนี่ยบ้านเลขที่ห้าห้าห้าเนี่ย เขาเขาอยู่คู่กับเสียงอีสานมาแบบนับสิบยี่สิบสามสิบหลายสิบปีอ่ะแล้วณตอนที่ประกาศหรือตอนที่อะไรยังไงเขาต้องมีบ้านตองห้าตรงเนี้ยเข้ามาอยู่ด้วยแล้วพอทีนี้เหมือนประกาศขายไปแล้ว
อืม ใช่ ขายไปแล้วด้วยนะก็คือต้องย้ายออกเดือนธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
เออ แต่ทีนี้เห็นในข่าวแล้วเราตามข่าวอยู่เหมือนกันข่าวเนี้ยเห็นเขาบอกว่าเขาขายเฉพาะตัวบ้านแต่พื้นที่ตัวอ่าที่จะเป็นส่วนโซนของ โดมหมอลำอ่ะก็ยังอยู่อันนั้นยังไม่ได้ขาย
ใช่ใช่ที่สอง ใช่
อืม แล้วยังไงล่ะทีนี้น่ะอาจจะเป็นแค่ข่าวลือละมั้งในในในการว่าศิลปินแบบแห่ทยอยลงอ่ะ
คือสำหรับประเด็นนี้นะบ่าวโจเนาะเราก็ตามต่อเนาะทางด้านผู้บริหารอย่างแม่นกน้อยเองก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
ครับ ครับ
สำหรับประเด็นนี้ทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์เองก็ได้ยังไม่ได้มาชี้แจงนะคะว่า
อือหือ
เหตุเพราะอะไรจริงไหม ถ้าจริงเนี่ยจริงเพราะอะไรยังไม่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แต่มันมีการเคลื่อนไหวของศิลปินอีกหนึ่งท่านสำหรับวันนี้นั่นก็คือน้องชอปเปอร์
อ่า ครับ
ที่ได้ออกมาโพสต์นะคะประกาศยุติทุกบทบาท
อันนี้คือน้องออกมาประกาศเองเลยใช่ไหม
น้องออกมาประกาศเองเลยค่ะบอโจ
อ่าฮะ เดี๋ยวเราขอไปดูเฟซน้องหน่อยชื่อเฟซอะไรเอ่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จ้ะ
อืมขอแค่นี้อ่าเนี่ยชื่อเจษฎากร
ภาษาอังกฤษไหม
จอคำสิงห์คะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาไทยสระเอจอจาน
อ๋อเห็นละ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 
สบใบไม้
อ่าโอเคเห็นละ
ดอชฎาสระอากอไก่รอเรือ
อ่าเห็นละ นี่ไงเจอละอ่า
อืม
ก็คือ กำลังใจแม่นี่หรือแล้วก็อ๋อนี่ไงอ่าอุ๊ยแอบสะเทือนเหมือนกันนะอ่ะก็น้องก็ได้ออกประกาศบอกว่าขอยุติบทบาทนี้คือน้องชอปเปอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องก็บอกว่าขอยุติบทบาทหน้าที่ทั้งเบื้องทั้งเบื้องหลังเดี๋ยวนะหน้าที่ทั้งเบื้องหลังของทีมงาน
อืม
เสียงอีสานทุกปัญหาจะจบลงแค่เราถอยออกมาและเดินออกไปต่อให้เราเป็นตัวร้ายในสายตาหลายคนแต่อยากบอกว่าคุ้มมากและคุ้มมากแล้ว
ใช่ ใช่
กับ
การทำมันด้วยใจ
เอ๊ะ อ่าฮะอ่าฮะ
และหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นมันที่มันสำเร็จการถอยออกมาในครั้งนี้เพื่อวงจะได้ไม่มีเรื่องดราม่า
ครับ อืม
และหลายครั้งที่อดทนอะไรหลายๆอย่างเป็นห่วงความรู้สึกครอบครัวพ่อแม่ที่ต้องมาดูอะไรแบบนี้
ครับ
เราทำตรงนี้ดีที่สุดแล้วการที่เราถอยออกมาไม่ใช่ผู้แพ้แต่เราอยากให้ทุกคนเสพความสุขมากกว่ารักนะคะทุกคนขอบคุณอาจารย์เอจักรพัฒน์
อืม อืม
อืม
เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือวันนี้แหละก็เห็นน้องเข้าประชุมกับทางคณะทีมบริหารอยู่ไม่ใช่หรอเห็นอาจารย์เอลงอ่าโพสต์ลงใช่ไหม
ใช่คือจริงๆแล้วน้องชอปเปอร์เนี่ยน้องก็เป็นอีกหนึ่งในผู้บริหารนะบ่าวโจ
อ่านี่ไงแล้วเห็นน้องแชร์ออกมาอยู่
อืมและน้องเองนะคะรับบทบาทก็คือดูแลในเรื่องของคอนเทนต์ของคณะหมอลำเสียงอีสานเกี่ยวกับสื่อโซเชียล
อือฮึ ครับ
เออแต่ทำไมวันนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรเราก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกับประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ไหมที่นะคะเป็นเหตุและปัจจัยทำให้น้องชอปเปอร์นะคะประกาศขอยุติทุกบทบาทในวันนี้
อืม อืม เอ๊ะ
อืม
เนาะ แต่คือแว่วๆตอนนี้คือเห็นว่าศิลปิน
น้องเองก็เป็นพิธีกรด้วยนะ
อ่าเห็นว่าเห็นเห็นว่ามีศิลปินตอนนี้คือจะออกกันอีกหลายคนอย่างนี้เหรอเห็นเป็นข่าวลือเนาะเราขอใช้คำว่าข่าวลือแล้วกันไม่รู้จะออกไม่ออกไม่รู้จะจริงไม่จริงและขอให้เป็นข่าวลือนั่นแหละ
ใช่ อืม
อืม
แต่มีโพสต์หนึ่งนะบอกว่าวอนผู้บริหาร
อันนี้
วอนผู้บริหารทุกคนตามน้องทุกคนกลับมา
อืม
เพราะไม่อยากให้เสียใครไปทุกคนนะคะเป็นคนที่อยู่กับคณะหมอลำเสียงอีสานมานานแล้วและมีผลงานค่อนข้างดี
ครับ
ไม่อยากให้เสียใครไปไม่อยากให้เสียเพชรไปขอร้องทางด้านผู้บริหารให้ตามนะคะน้องทุกคนกลับมา
ครับ
ทางด้านผู้บริหารเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะคะบ่าวโจ้ยังไงก็คือต้องติดตามกันจริงๆค่ะสำหรับประเด็นนี้สาวไอก็ติดตามมาตั้งแต่เมื่อคืนมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะบ่าวโจ้
อืม
ว่ารอดูว่าทางด้านผู้บริหารจะทำยังไงจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเพราะเราก็แอบเป็นห่วงคณะหมอลำเสียงอีสานอยู่เหมือนกันเนาะบ่าวโจ้
อือฮึ
อืมอย่างที่เราบอกแล้วว่าเราเป็น
เอ๊ะ
เอฟซี แฟนคลับจ้า
สาวไอนี่นี่ล่าล่าสุดล่าสุดเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่งอันนี้ไปให้ดูนะ
จ้า จ้ามา
อ่ะเปิดเปิดเลยตอนนี้นะ
จ้า
ลงแล้วตีน้องนี่ไง
เดี๋ยว โอ้ยบ่าวโจ้มันอยู่อีกเครื่องนึง
อ่ะนะโมค่ะอ๋อพี่โมค่ะชื่อพี่โม
อืม
พี่โมเนี่ยมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งเหรอ
โมนะโมยานากรไหม
ใช่
อ่าใช่สองคนที่นะคะอ่าเป็นท่านท่านผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้บอกว่าให้ไปตามน้องเกมจิรากรและก็น้องโม
นี่ อ่า
ยานากร
นี่ไง
กลับคืนมา
ก็บอกว่าตลอดระยะเวลาสามฤดูกาลเต็มที่เข้ามาอยู่กับเป็นสมาชิกในครอบครัวเสียงอีสานเนี่ยขอบคุณความฮักความเมตตาที่อบอุ่นจากแม่นกพ่อหลอดเวทีเสียงอีสานที่ทรงคุณค่าและทำให้ลูกได้ทำมาหากินเป็นบ้านที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตอ่าแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เดี๋ยวนะได้เห็นสิ่งที่คุณค่าในคำว่าครอบครัวจริงๆอืมหากเจ้าเด้อแม่แท็กหาแม่นกน้อยเนาะ
อืม
อืมลาทีไม่ได้ลาทั้งชีวิตถ้ามีโอกาสจะย้อนคืนมาอันนี้ก็คือสรุปก็ลงอีกเหรอแล้วก็ได้มีลาแม่จักจันทร์
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วน้องเกมจิรากรกับน้องโมนะลงก่อนนะ
อืม
อืม
นี่ไงขอบคุณพี่สาวขอบคุณอ๋อขอบคุณแฟนคลับ
ค่อยมาเป็นน้องชอปเปอร์
แฟนคลับแฟนเอทุกคนเด้อจ้า ฮักกันแบบนี้ไปโดนๆเด้อจ้า ไม่โพสต์ต่อแล้วน้ำตาจะไหลโอ้เออสรุปก็เหมือนที่เขาบอกว่าแห่ลงกันก็จริงเหรอ แล้วอย่างนี้คือเขาไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีอะไรกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า อย่างที่ว่าเนี่ยแหละค่ะบ่าวโจ้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องสาวไอเหมือนกันว่า
อือฮึ
แล้วไม่เจอสองล้านเหรอ
อันนี้เขาน่าจะยังไม่ไม่บังคับใช้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าในส่วนของภาคีเครือข่ายเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ ไม่เห็นมีใครว่ายังไงเพราะวงอื่นๆเขาก็ลงกันเหมือนกันไงสาวไอไม่ไม่ใช่แค่มีแต่เสียงอีสานนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยวงอื่นก็เห็นมีการขึ้นการลงกันเกิดขึ้นแล้วนะ
อืม
อืม
หรือว่าภาคีนะคะสำหรับคนที่มีสัญญาหรือเปล่าบ่าวโจ้ที่ต้องเซ็นสัญญาหรือเปล่า
แต่ณตอนนั้นน่ะ ณตอนนั้นที่อาจารย์ทางทาง ทางเขาเรียกอะไรล่ะ ทางประธานและรองประธานก็ที่ที่ได้พูดเนาะในรายละเอียดเราก็เห็นบอกว่าอันเนี้ยเฉพาะคนมีสัญญาแต่ทีนี้ค่าปรับสองล้านไม่ได้ปรับโชะทีเดียวสองล้านนะมันอยู่ที่ทางผู้บริหารกับทางศิลปินน่ะ จะมีการพูดคุยกันยังไงและในสัญญาเนี่ยเห็นเหมือนประมาณเขียนไว้ว่า minimum อ่ะอ่า maximum อ่ะ maximum ก็คือจุดสูงสุดที่จะปรับประมาณสองล้านแต่ทีนี้อยู่ที่ทางผู้บริหารกับศิลปินจะคุยกันแล้วว่าในสัญญาตรงนี้จะมีการปรับเท่าไหร่ แต่ทีนี้ส่วนศิลปินที่ไม่ได้มีสัญญาอันนี้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ ศิลปินที่ไม่มีสัญญาก็จริงไม่มีค่าปรับก็จริงแต่ถ้าคุณลงกลางฤดูกาลเนี่ย
อืม
จะไม่สามารถไปขึ้นวงไหนแล้วก็ไม่อ่าวงที่อยู่ในสังกัดหรือว่าอยู่ในเครือข่ายภาคีตรงเนี้ยจะไม่มีใครรับคุณได้ ในระยะเวลาหนึ่งปีหนึ่งฤดูกาลที่คุณลง
อืม อืม
อืม น่าจะเป็นประมาณนี้แต่เราไม่รู้ว่าเขาเริ่มใช้กันหรือยังนี่สิ
อืม อืมเพราะว่าอย่างที่ว่านะบ่าวโจ้ก็ยังมีแบบศิลปินหลายๆท่านก็เนาะ
อืม
ได้ยังมีการย้ายสังกัดบ้างเปลี่ยนเวทีบ้าง
อืมอืม แต่อันนี้เราก็ยังไม่ได้โทษว่าเป็นปัญหาอะไรยังไงเกี่ยวกับใครแต่เราคือให้กำลังใจเขาดีกว่าเนาะ ให้กำลังใจทางวงให้กำลังใจทางศิลปินให้กำลังใจทางผู้บริหารดีกว่า
ใช่ใช่ อ่านั่นแหละเพราะว่าและหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจอย่างที่ว่าค่ะบ่าวโจ้เนาะ
อืม ครับเนาะ
เอฟ ซี แฟนคลับเองก็เข้าไปให้กำลังใจทางด้านคณะหมอลำเสียงอีสานซึ่ง
อ่า
ใครที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
ครับ
และก็ยังให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็เข้าใจทางด้านผู้บริหารแหละเนาะก็คือยังส่งกำลังใจให้ทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์แม่นกน้อย
อืม อืมแล้วก็เข้าใจทางด้านศิลปินด้วย
ส่วนใคร ใช่แล้วก็ส่วนใครแล้วก็ศิลปินที่จากไป
อืม
เราก็ขอให้ทุกคนนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
ครับแล้วก็อยากให้แบบว่าคุยกันดีๆก่อนก่อนไปตกลงกันดีๆก่อนถ้ามันคุยกันแล้วยังไม่ได้เกิดอะไรอ่าอะไรขึ้นมาถ้าจะไปจริงๆอันนี้ก็ไม่มีใครว่าเนาะ
อืม
อืมไปลามาไหว้จากกันด้วยดีนั่นแหละต่อให้จะเป็นกลางขึ้นกลางฤดูกาลก็จริงแต่เราอยากให้คืออยากจะให้ไปกันแบบ คุยกันตกลงกันดีๆก่อนเนาะ
อืม
อืม ม
แต่สาวไอก็คงมองว่าน่าน่าจะเป็นการตกลงกันแล้วล่ะบ่าวโจ้ถึงได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวขอยุติ
อืม ครับ อ่ะ
น่าจะตกลงกันได้ดีแล้วอะยังไงก็
อ่ะ โอเคก็
เป็นกำลังใจเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับผมแล้วก็มารอตามข่าวนี้กันต่อดีกว่า เห็นเขาบอกว่าจะแห่ลงจะเป็นจริงหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ข่าวลือ ในส่วนตัวของเรานะครับ เราก็ขอให้เป็นแค่ข่าวลือแล้วกัน เพราะว่าเราก็ยังรักในวงการหมอลำยังรักในวงเสียงอีสานแบบนี้ เราไม่อยากเห็นแบบว่ามันจะสะดุดกลางคันเนาะอืมเราอยากจะให้
อืมอืมจริง
ยังไงก็นั่นแหละเนาะให้อยู่จนจบฤดูกาลกันก่อนดีกว่าสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจที่จะกำลังกำลังจะลงนะครับ
อืม
อยากจะให้ตัดสินใจใหม่ แล้วก็ให้เข้าไปคุยกันดีๆนิดนึง แล้วก็อยากให้ทางผู้บริหารก็อยากจะเขาเรียกอะไรอารมณ์อร่วย แล้วก็ยืดหยุ่นไปตามทางที่ศิลปินเรียกร้องด้วยเนาะถ้ามันยืดหยุ่นได้นะสาวไอเนาะ
อืมใช่ใช่คืออยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีกับทุกฝ่ายนั่นแหละ
อืม แม่นแม่นแม่นอ่ะ
อืม
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ วงการหมอลำเป็นกำลังใจให้วงหมอลำเสียงอีสาน เป็นกำลังใจให้อาจารย์เอจักรพัฒน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพร และเป็นกำลังใจให้กับศิลปินในคณะเสียงอีสานทุกๆคนนะครับ ขอให้ที่บอกว่าจะแห่ลงเนี่ยเป็นแค่ข่าวลือเนาะแต่เราก็จะมาติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณสาวไอด้วยนะครับจาก อ่ามักหมอลำนิวนะครับผมฝากเข้าไปติดตามสาวไอด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
มักหมอลำ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ